โอ้โห ไม่มีเลยอ่ะ อะไรอ่ะ วันนี้มันอะไร เฮ้ย มีว่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ea Sports FC Tactical นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับ มีตู้อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ หนึ่งตู้นะครับ เอ้ย สองสิ เออ สองตู้ แต่เป็นตู้ใหม่หนึ่งตู้นะครับ แล้วก็ตู้ rerun หนึ่งตู้นั่นเองครับ โดยตัวละคร ห้า ดาวที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็มีเพียงหนึ่งตัวถ้วนเท่านั้น แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจแบบสุดๆเลยทีเดียว โดยส่วนตัวของผมเองเนี่ย ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็คงจะกดสักสาม multi ก็พอเนาะ มีตั๋วอยู่ สิบสี่ สิบห้า ใบ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น cash ละกัน โอเคครับ มาดูกันที่ตั้นตรงอื่นก่อนนะครับ ตรงอื่นก่อนว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง เท่าที่ผมดูเนี่ย ตอนเนี้ยมันยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะฮะ แล้วก็ได้ไปดูแพ็คแล้วด้วย ผมว่ายังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาเลย ก็คืออัปเดตตู้มาเพียวๆว่างั้น ถ้าเราไปดูที่แมตช์พิเศษ มันจะมีอะไรขึ้นไหมเนาะ ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับ คืออัปเดตตู้เข้ามาอย่างเดียว แล้วเมื่อไหร่กิจกรรมใหม่จะเข้ามา ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านั่นแหละฮะ มาพร้อมไอคอนตัวใหม่ครับ ไปดูตู้กาชาก่อนครับ ตู้กาชามาใหม่สองตู้นะครับ แต่ผมขอให้โฟกัสไปที่ตู้เดียวคือตู้พรีเมียมแชมเปี้ยนชิพลีกนะฮะ เอ่อพรีเมียมแชมเปี้ยนชิพลีกนะครับ มาใหม่พร้อมกองหลังตัวละคร ห้า ดาวครับ น่าสนใจมากทีเดียวครับ แล้วก็มาดูอีกตู้หนึ่งครับ ก็คือไอคอนรีไววัลนะครับ หากใครอยากคิดกดตู้นี้นะครับ ผมแนะนำข้ามสถานเดียว ไม่มีความคุ้มแน่นอนครับ ไม่น่าโดน ไม่น่ากด อย่าไปกด หากใครอยากคิดจะกดไอคอนไปกดเดลเปียโลดีกว่าเยอะนะฮะ ดีกว่าเยอะเลยครับ ไปกดซะเดลเปียโลแต่ว่าไอ้รีไววัลผมว่าไม่คุ้มนะฮะ มา มาดูตัว ห้า ดาวเพียงหนึ่งเดียวของวันนี้นะฮะ วาดิโอครับ เป็นกองหลังแบ็กซ้ายครับ ที่สามารถเล่นเล่นเซนเตอร์แบ็กได้นะครับ ผมได้ดูความสามารถมาคร่าวๆแล้ว นี่ถือว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดตัวหนึ่งของเกมอย่างแน่นอน เอ่อ ถามว่ามันเก่งเวอร์ไหม มันก็ไม่ได้เวอร์นะ แต่ด้วยความที่ว่าเกมเนี่ยมันไม่ค่อยออกกองหลังนะฮะ ตัวเลือกมันเริ่มน้อย มันเริ่มน้อย และก่อนหน้านี้ก็แทบไม่ออกกองหลังเลย เพราะออกมาเป็นกวาดิโอเนี่ย แล้วเป็นตัวละคร stat ระดับ gen ใหม่เนี่ย มันจึงขึ้นระดับ top top ของกองหลังได้ไม่ยากนะฮะ กาดิโอครับ เป็นกองหลังที่มีค่า status block และ tackle ที่สูงนะครับ แต่การสกัดบอลก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดูดีมากๆฮะ stamina ระดับกลางๆครับ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ จะหลุดตำแหน่งก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ คุณจะสามารถเล่น แอล บี ได้ เซนเตอร์แบ็กก็ได้นะฮะ มาดูกันที่ skill ครับ skill เป็น skill block นะฮะ ซึ่งถือว่าโอเคนะ โอเค แม้ว่าบางทีคุณเล่นแบ็กซ้ายเนี่ย แบ็กซ้ายแล้วคุณเจอกองกลางหรือกองหน้าที่เป็นสีเขียวเนี่ย ส่วนใหญ่ไอ้พวกตัวบุกเนี่ย skill S บวกจะเป็นยิง บางทีเรากดเลือกบล็อกไว้ก่อน น่าจะสกัดได้ด้วยซ้ำ ความสามารถพิเศษครับ ช่างเหมาะเจาะกับตำแหน่งเสียจริง ค่ากองหน้า เมื่อเจอกองหน้าครับ บวกพลัง หกเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนั้นยังมีเพิ่มพลังเมื่อคู่ต่อสู้ยิงมาด้วย เรียกว่าเป็นสายบล็อกที่แท้ทรูนะฮะ หากใครขาดกองหลังนะครับ ผมว่าตัวนี้อย่างดีนะฮะ น่าโดนเป็นอย่างมากครับ เอ่อ ถ้าผมจะให้คะแนนนะครับ ก็ประมาณ เก้า คะแนนนะ เก้า เต็ม สิบ ละกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เนื่องจากว่าตัวละครนะครับ แม่งก็มีอยู่ตัวเดียวนะ ไปเข้าสู่ช่วงการอัปเดต tier list ไปเลยละกัน tier list นะฮะ ก็สำหรับ tier list ตอนนี้นะครับ ผมให้กาดิโออยู่ในระดับ top นะฮะ top gen เก่า ถือว่าเก่งนะครับ และก็เป็นกองหลังนะฮะ ที่ได้เกรดสูงที่สุดด้วย คุณจะเห็นได้ว่าตัวละครไอคอนกองหลังดีที่สุดแค่ระดับ A เท่านั้นไอไอคอนนี้แม่งไม่ออกกองหลังหรือไงวะ ไม่ออกจริงๆนะฮะ ของดีนะครับ ของดี วันนี้นะครับ ผมมีงบ มีงบอยู่ เอาแค่สาม multi พอ ผมไม่ได้อยากได้มากนะ ไม่ได้อยากได้มาก แต่ถามว่าได้มาจะใช้ไหม ก็น่าจะใช้แหละ เนื่องจากว่า stat มันเป็น gen ใหม่เนาะ เออ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย คือกองหลังของผมเนี่ย แม้ว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะบวกสี่ไปแล้วก็ตามนะฮะ แต่มันก็เป็นสีเขียวทั้งหมดอ่ะ ผมอยากได้กองหลังที่เป็นสีอื่นบ้าง อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะ เนี่ย กาดิโอและฟานไดเนี่ยมันก็ดีทั้งคู่แหละฮะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละ แม่งสีเขียวทั้งแผงเลย หาสีแดงมันแซมเพิ่มบ้างก็ดีนะ เผื่อว่าเจอกองกองหน้าสีอื่นนะ เช่นเจอกองหน้าสีแดงเนี้ย จะได้ไม่แพ้ จะได้ไม่แพ้ทางเกินไปนัก <coughs> นะครับ แต่ผมจะกดกาชานะฮะ สาม multi โดยจะกดเป็น เอ่อ multi แรก แล้วก็กดซิงเกิลอีกสิบที แล้วกด multi ปิดท้ายนะฮะก่อนไปดูนะฮะ เดี๋ยวผมไป survey ดูตัวละครสี่ดาวสักนิดหนึ่งครับว่ามีตัวไหนน่าโดนกันบ้าง หากได้มาพอใช้ทดแทนตัวห้าดาวที่คุณขาดได้หรือเปล่า ยูเลียนแบรนด์นะฮะ อืม stat ดูสวยนะฮะ ตัวนี้ส่งเก่งครับ พลังเกมรับใช้ได้ครับ เลือกทางถูกน่าจะพอไหว ตัวนี้ดีครับ ใช้ทดแทน ซี เอ เอ็ม ได้นะฮะ ต่อมาครับ ดาวิดรายานะครับ ดาวิดรายา goalkeeper น่าจะเป็น goalkeeper สี่ดาวที่ดีที่สุด เนื่องจากว่าเป็นตัวแรกๆเลยปะของ gen ใหม่เนี่ยที่เป็นสี่ดาว ถ้าคุณไม่มีห้าดาวจริงคุณใช้รายาก็ได้นะฮะ เบนนาเซอร์ครับเป็นกองกลางตัวรับโอ้มี auto ตัดบอลแน่นอนทรงนี้ ใช่ครับตัวนี้ดีครับใช้ทดแทนตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ได้ ดาวิดครับตัวนี้ กองหน้าอ่ะกองหน้าผมไม่แนะนำนะ <laughs> ไม่แนะนำครับกองหน้าสี่ดาวครับ บากาโยโก้ โอ้ตัวนี้ไม่ดีครับตัวนี้ไม่เก่งนะฮะอย่าไปใช้ครับอย่าไปใช้ อาร์ ดับเบิลยู นะครับสายเลี้ยงนะแต่ว่าเอาพูดกันตรงๆนะ ผมว่าต่อให้เป็นสายเลี้ยงยังไงนะฮะมันก็ควรมีความสามารถจ่ายบอลที่สูงกว่านี้ครับจะได้จ่ายข้ามหัวชาวบ้านเขาผ่านไงเหมือนกันจ่ายไปมันก็ติดถูกไหม วันนาเคนครับอ่าตัวนี้เป็น ซี เอ็ม ใช้ได้ครับใช้ได้ครับตัวนี้ โอเค ไปครับเริ่มกันที่ multi แรกครับ จัดหน่อยแล้วกัน multi แรกครับ multi แรกนะฮะ โอ้โหไม่มีอะไรอีกแล้วไม่มีอะไรอีกแล้ว ผมไม่ได้ตัวละครสีทองมานานมากๆแล้วนะสำหรับตัวพรีเมียม skip ไป เกลือไปเรียบร้อยนะฮะหนึ่ง multi เพราะฉะนั้นแล้ว เออผมมีเหลือสี่ใบ ผมอยากกด กดตัวทีละใบก่อน เอาทีละใบก่อน คือผมไม่ได้ตัวพรีเมียมสามดาวมาสักพักละ มาสักพักละ เอ่อไอรอบแรกที่ได้มาก็ ก็ได้แหละแต่มันก็สองตู้แล้วไงใช่ไหมไอที่ผมกดฟรีได้อะมันก็สองตู้เข้าไปแล้ว กดไปฮะ ซิงเกิลที่สองนะครับ สามครับ ซิงเกิลที่สาม ผมก็ไม่รู้นะว่า multi กับทีละซิงเกิลอันไหนออกง่ายกว่ากัน แต่ส่วนใหญ่ที่ผมได้ตัวละครนะครับ มันจะเป็นซิงเกิลนะฮะ <laughs> หมดแล้วครับตั๋วต่อไปจะเป็นการเข้า cash ละ cash เนี่ยสิบหกทีก็น่าจะประมาณ สองพัน cash ป่ะ ลุยเลยแล้วกัน กดซิงเกิลอีกหกทีนะฮะขอให้มาขอให้โดนขอให้มีสีทองให้ได้ลุ้นบ้างเถอะ อืมขอบคุณ อีกห้าซิงเกิลนะครับเดี๋ยวไปกด multi ส่งท้ายเพราะว่าตู้น่าจะมีมาเพิ่มนะฮะ อยากได้หินตีโบสจังเลย นี่ยังไม่มาเลยนะเฮ้ย เอาดีๆหน่อย เอาดีๆหน่อย มาอีกสามที เดี๋ยวไปกดมัลติส่งท้าย เงียบว่ะ เฮ้ยวันนี้มันเงียบมากเลยนะ มันแทบไม่มีอะไรเลยนะฮะวันนี้ ปะเหลือหมดอันนี้ ปะ multi ดีกว่า multi ดีกว่า ยังไม่มีสีทองเลยได้ยังไงฮะ นี่ถ้ารวมตั้งแต่ตู้ที่แล้วเนี่ย มัน มันจะการันตีแล้วนะ การันตีตัวละครสีทองนะ คือมันเกลือจัด อีกยี่สิบสามทีการันตีแล้วเนี่ย ไปลุยครับ ขอสักตัว เออ มีแสงเรืองรองหน่อย ขอสักตัวให้ได้ดุล ถ้าเป็นไปได้ ขอห้าดาวครับ โอ้โห ไม่มีเลยอ่ะ อะไรอ่ะ วันนี้มันอะไร เฮ้ย มีว่ะ เฮ้ ได้ ได้ได้ไงวะ เฮ้ย ผมนึกว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าสีทองแดงเนี่ย มันไม่เคยเปล่งแสง ปกติถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนสีนะฮะ มันต้องเป็นสีเงินสิ เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย ได้เปลี่ยนกองหลังแล้ว เป็นสีแดง ดีจังเลย ได้อีกแล้ว โอ้โห แม่งโหลดเลย แม่งโหลดเลยครับ เกมแม่งโหลดเลยละกันใช่ไหม มา เรียบร้อย เหลือแคทหมื่นเก้า พอละ ได้ได้ไงวะเหี้ยแบบ เฮ้ย งงจริง งงจริง จะเอามาแทนใคร วานไดหรือ ลูเบนดีอาร์ต เราเป็นแทนลูเบนดีอาร์ตนะ เพราะว่าเอาจริงๆ ลูเบนดีอาร์ตเก่งนะ แต่ถ้าเกิดเจอกองหน้า gen ใหม่ในอนาคต ซึ่ง stat มันจะคนละระดับยังไงขอ skill block ไว้ก่อนนะ skill หลัก <laughs> ส่วน stat พื้นฐานเนี่ย คุณเห็นไหม มันก็ไม่ได้ต่างกับตัวใหม่ที่ไม่ได้บวกนะครับ ตัวใหม่ที่ไม่ได้บวกเนี่ย พลังมันเยอะชิบหายนะ โอเค ถือว่าสมหวังอีกแล้วนะครับ วันนี้ ใครกดกาชานะครับ ขอให้โชคดีครับ แล้วเจอกันนะครับ มีข่าวอัปเดตอะไรเข้ามา ผมจะรีบอัปเดต แล้วรู้สึกว่าอาทิตย์นี้ผมจะว่างด้วย เดี๋ยวผมมา live stream เอ่อ ไต่ rank แล้วกัน ขี้เกียจมานานแล้ว มันก็ขี้เกียจตลอดแหละ เรื่องไต่ rank นะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ